โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจัดการขยะของนักเรียนแกนนำโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ภายใต้โครงการสนับสนุนกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาวะในเด็กและเยาวชน จังหวัดสุรินทร์ร้อยเอ็ด โครงการย่อย Comic สื่อสร้างสรรค์ สร้างโรงเรียนปลอดขยะ ในวันพุธที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้และพัฒนานักเรียนแกนนำในประเด็นการจัดการขยะที่ถูกต้อง นักเรียนได้รับความรู้มากมายจากวิทยากร เรื่องการคัดแยกขยะเปียก ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย พร้อมทั้งการทิ้งขยะให้ถูกที่ลงในถังขยะสีต่างๆ ซึ่งได้แก่ สีน้ำเงินสำหรับขยะทั่วไป ย่อยสลายไม่ได้ เช่น หลอดพลาสติก และถุงพลาสติกใส่อาหาร สีเหลืองสำหรับขยะรีไซเคิล เช่น เศษกระดาษ แก้ว ขวดพลาสติก สีเขียวสำหรับขยะเปียก ย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร ใบไม้ และสีแดงสำหรับขยะอันตราย เช่น สารเคมี หลอดไฟ และทินเนอร์ นอกจากความรู้ที่นักเรียนแกนนำได้รับจากการจัดการอบรมในครั้งนี้แล้ว นักเรียนยังได้รับความสนุกสนาน ความบันเทิง ฝึกเป็นผู้กล้าคิด กล้าแสดงออก
ได้ความรู้ได้แยกขยะได้ถูกต้องและได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ถูกต้องและช่วยเพิ่มรายได้ให้ครอบครัว
อีกทั้งยังสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีม และนำเสนอผลงานของตนเองได้อย่างสร้างสรรค์ นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะช่วยจุดประกายความคิดของนักเรียนแกนนำให้สามารถลุกขึ้นมาพาเพื่อนๆในโรงเรียนทำกิจกรรมในการจัดการขยะในโรงเรียน พร้อมทั้งพัฒนาต่อยอดไปสู่ครอบครัวและชุมชนของนักเรียนได้อีกด้วย โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ขอขอบพระคุณ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ผู้สนับสนุนโครงการ Comic สื่อสร้างสรรค์ สร้างโรงเรียนปลอดขยะ รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทั้งผู้บริหาร คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน ที่ร่วมกันสร้างสรรค์ให้โรงเรียนมีสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืน ขอขอบพระคุณค่ะ